สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง เอ พี Max High ค่ะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Isuzu D-Max เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กสีวงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นแม็กตัวไหนค่ะ ค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นแม็กที่จะใส่กับ Isuzu D-Max นะคะ เป็นแม็ก ดับเบิลยู ห้า เอส เอฟ นะคะ ขอบ สิบแปด นะคะ คูณ เก้าจุดห้า off ยี่สิบห้า นะคะ คู่หน้าคู่หลังจะเป็น สิบแปดคูณสิบจุดห้า off สามสิบ นะคะ ตัวนี้นะคะเหมาะกับลูกค้านะคะที่ชื่นชอบในสีเงานะคะ ทางร้านก็ขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับ Isuzu D-Max ที่เข้ามาจัดความหล่อให้รถด้วยการเปลี่ยนแม็กสีวงก็เป็นนั้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูแก้มล้อใกล้ๆกันเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นล้อหน้านะคะ รุ่น ดับเบิลยู ห้า เอส เอฟ นะคะ ขอบ สิบแปดคูณเก้าจุดห้า off ยี่สิบห้า เดี๋ยวเราจะไปดูคู่หลังกันค่ะ ค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นล้อคู่หลังนะคะ ขอบ สิบแปดคูณสิบจุดห้า off สามสิบ นะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นล้อของแบรนด์ เอ พี พี นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ชอบล้อสีเงานะคะ ทางร้านก็ขอแนะนำเป็นรุ่น ดับเบิลยู ห้า เอส เอฟ อีกหนึ่งรุ่นนะคะ สำหรับลูกค้าท่านอื่นนะคะ ที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามในที่เบอร์ ศูนย์ สอง สี่ ห้า เก้า สี่ หก สอง หก หรือว่าทักแฟนเพจได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Isuzu D-Max มากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ